เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะใครอยากมีความรักดี
โอ้โฮตะโกนเลยค่ะ
ใครอยากมีหน้าที่การงานที่ดีใครอยากมีสุขภาพดีใครอยากมีโชคอันนี้ขอเถอะ
เออ
<laughs> จะใช้วอลเปเปอร์หน้าจอนะคะเป็นรูปไหนรูปไหนใช้แล้วปังอาจารย์คฑามีคำตอบค่ะ
สวัสดีสาวๆ The Ladies ทุกท่านนะครับ วันนี้เอาใจสายมูกันนะครับสำหรับสายมูที่อยากจะมีของศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไว้ เรียกว่าอยู่กับเราแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเว้นช่วงเวลานอน อาจจะอยู่ห่างตัวสักนิดหนึ่ง นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับ อะไรจะดีไปกว่า วอลเปเปอร์ ในโทรศัพท์มือถือที่มีความเป็นสิริมงคล และที่สำคัญมีความหมายดีๆด้วยครับ สายมูแรกเลยนั่นก็คือ สี่รูปดูดซับรับโชค เรียกว่ารวยแบบทันที รวยทันใด รวยทันใจ รวยทันใช้ รวยชาตินี้ตลอดถึงชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือรูปภาพขององค์ชัยซิงเอียะ รูปภาพทองก้อน แล้วก็เหรียญจีนโบราณ อีกหนึ่งรูปเลยก็คือรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ และนี่คือวอลเปเปอร์แบบดูดซับรับโชคครับ อีกหนึ่งแบบเลย นั่นก็คือแบบเนื้อคู่ นี่ สี่รูปนี้ต้องมี หนึ่ง ลายดอกโบตันครับ สอง ลายนกกระเรียนคู่ครับ ส่วนใครที่ยังโสดและต้องการคู่ ต้องมีรูปภาพของรองเท้าคู่ครับ และอีกหนึ่งรูปเลยก็คือรูปอวงเอียหรือว่านกเป็ดน้ำแมนดารินบนใบบัว สี่รูปนี้ส่งพลังดีๆในเรื่องของความรักครับ สายมูต้องมีสำหรับความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เลื่อนตำแหน่งขยับขยาย รูปแรกเจดีย์เก้าชั้น หรือว่าบุญเชียงถะ อีกหนึ่งรูปเลยคือรูปของต้นไผ่ครับ หมายถึงความเจริญงอกงามงอกเงย อีกหนึ่งรูปที่ต้องมีคือรูปของปากกาและสมุดนะครับ และรูปสุดท้ายก็คือรูปของโคมไฟหรือดวงไฟ ส่งพลังดีๆให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สำหรับใครที่รู้สึกว่าเจ็บป่วยออดๆแอดแอดหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ ลองใช้วอลเปเปอร์แบบนี้ดูนะครับ สี่รูปต้องมีสำหรับวอลเปเปอร์ที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพและความอุดมสมบูรณ์ครับ รูปแรกเลยคือรูปของพระอาทิตย์ ความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ รูปสองคือรูปของภูเขาความหนักแน่นมั่นคงแข็งแกร่งและทรงพลังครับ รูปที่สามเลยก็คือ รูปของต้นสนคู่ครับ รูปที่สี่เลยคือรูปของน้ำเต้าครับ สี่รูปนี้ส่งพลังดีๆในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ อยากที่จะร่ำรวยเงินทอง มีคู่ชีวิตที่ดี มีการงานที่ดีและสุขภาพแข็งแรง สิ่งที่ต้องทำคือรับประทานอาหารดีๆ อารมณ์ดีๆ และที่สำคัญรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และการออกกำลังกายด้วย รับรองได้สุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานก้าวหน้า มีเนื้อคู่ที่ดี และมีการเงินกับโชคลาภแน่นอนครับ
เปลี่ยนเลยค่ะ ทันทีเลยค่ะ รูปไหนบ้าง ใครอยากจะได้อยากจะเสริมส่วนไหนของดวงตัวเองหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะ
ค่ะ อืม
มันไม่เสียหายหรอก
ถูกต้อง
เนาะลองดูกันแล้วกันแต่ว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย
และนี่แหละค่ะก็คือความสนุกของรายการ The Ladies ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์หน้าเราจะขนคอนเทนต์ฮอตๆเรื่องราว
อืม
อืม
ปังๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมในสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากพวกเรา The Ladies ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนกับรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้าก็ต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Mono ยี่สิบเก้า นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปัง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 
ปัง
เฮงเฮง